คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบหัวเก๋งสแกนเนียตัวใหม่จากทาง herpa นะครับสำหรับชิ้นส่วนหัวเก๋งที่อยู่ข้างหน้านี้นะก็จะเป็นชิ้นส่วนของ Scania CS HD นะครับก็คือเป็นหัวเก๋งรุ่นใหม่จากทาง herpa นะเป็นหัวเก๋งของรถบรรทุกสแกนเนียเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มกันจากชิ้นส่วนหัวเก๋งกันก่อนเลยนะครับ หัวเก๋งก็จะเป็นในลักษณะนี้นะจะเป็นหัวเก๋งทรงสูงนะครับถ้าเราสังเกตด้านบนหัวเก๋งก็จะมีที่ติดไฟสปอตไลท์2ดวงนะ ก็จะเป็นไฟดวงเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็ติดเข้าไปทั้ง2ด้าน วิธีการติดก็ง่ายๆครับดันเข้าไปเลยนะ ในลักษณะนี้ มันจะมีฝั่งซ้ายขวานะครับเราก็สังเกตลักษณะของดวงไฟเนาะเขาจะลงล็อกกันพอดี ก็ดันเข้าไปนะครับการประกอบโมเดล herpa ไม่จำเป็นที่ต้องใช้กาวนะเพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้เขาจะลงล็อกกันได้พอดีเลยอันนี้ก็ใส่ไฟสปอตไลท์เรียบร้อยต่อมาก็ใส่กระจกครับ ชิ้นนี้ ดันเข้าไป จะลงล็อกแบบนี้นะจะมีเสียงคลิกนะ ต่อมาก็คอนโซลครับคอนโซลสแกนเนียเป็นในลักษณะนี้แล้วก็ใส่ตามกระจกเข้าไป โอเคครับชิ้นส่วนหัวเก๋งด้านบนผมจะขอพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มในส่วนของตัวกระจังหน้ากัน กระจังหน้าสแกนเนียก็จะเป็นในลักษณะนี้จะมีใบปัดน้ำฝนอยู่ด้านบนเนาะ เราก็ทำการประกอบครับ ตัวอักษรสแกนเนียนะแล้วก็ใส่ไว้ด้านบน ในลักษณะนี้อันนี้เป็นแผ่นตะแกรงที่อยู่ตรงกระจังหน้าแล้วก็ใส่เข้าไปของเขาจะลงล็อกกันหมดนะครับพอเราประกอบแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ โอเคครับชิ้นนี้ผ่านไปนะ ต่อมาครับจะเป็นชิ้นส่วนนี้อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนหัวเก๋งด้านล่างนะครับมันก็จะมีรูอยู่หลายๆรูเนาะอันนี้เราอาจจะงงได้นะผมจะแนะนำขั้นตอนการประกอบนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะ เริ่มจากตัวกันชนอันนี้ กันชนนี้จะเห็นรู2รูนะจะมีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับก็คือเราก็ใส่เข้าไปนะจะมีเดือยอยู่2จุด ไฟตัดหมอกก็จะพอดีนะจะมีรูอยู่ก็สอดเข้าไปก่อนนะครับเพื่อป้องกันการลืมเวลาประกอบนะ โอเคครับพอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็ต่อมาแผ่นสีดำอันนี้จะเป็นตัวแผ่นรองไฟหน้าเราก็ใส่ตามเข้าไปเลยเนาะ ง่ายๆครับ ของสแกนเนียนะ คนที่ไม่เคยประกอบอาจจะมึนๆนิดนึงนะผมเลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อความง่ายในการเล่นโมเดล herpa เนาะ เพราะว่าโมเดล herpa ที่เป็นกล่องแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ให้คู่มือมาให้อันนี้เราก็ใส่แผ่นรองไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับเราก็จะมาประกอบชิ้นส่วนหัวเก๋งพวกนี้เข้าด้วยกัน ก็คือตัวด้านบนอันนี้นะครับที่ผมประกอบไว้แล้วก็จะลงล็อกกับตัวหัวเก๋งชิ้นล่าง จุดล็อกของหัวเก๋งรุ่นนี้จะอยู่ตรงมือจับประตูมือจับประตูคือตรงนี้นะครับที่ผมชี้นะมันจะลงล็อกกันพอดีเราก็ใส่เข้าไปครับ ในลักษณะนี้ เขาจะลงล็อกเห็นไหมครับ มือจับประตูเนี่ยจะเป็นตัวล็อกกับหัวเก๋งด้านบนที่เป็นสีขาวนะ ต่อมาก็คือให้เราใส่ชิ้นส่วนด้านล่างขึ้นไปก่อนนะครับชิ้นส่วนที่เป็นกันชนหน้ากับไฟตัดหมอกนะ เราก็ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยครับจะมีจุดยึดอยู่นะจะเป็นรูด้านล่างอยู่ทั้งหมด2รู เราก็ใส่เข้าไปครับ ในลักษณะนี้ อาจจะงงนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำนะเพราะว่า herpa รุ่นใหม่นี่ชิ้นส่วนค่อนข้างจะซับซ้อน ก็จะลงล็อกในลักษณะนี้นะครับต่อมาก็ใส่ไฟหน้าครับไฟหน้าเป็นชิ้นนี้จะใส่ตามเข้าไป หลังจากเราใส่กันชนหน้าเรียบร้อยแล้วไฟหน้าก็กดเข้าไปตรงๆครับ ไฟหน้าจะอยู่ในลักษณะนี้ ต่อมาครับชิ้นสุดท้ายใส่ตัวกระจังหน้ากระจังหน้าก็จะยึดกับชิ้นส่วนสีขาวที่เป็นรู เราก็ใส่ตามเข้าไปเลย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับหัวเก๋ง Scania CS HD รุ่นนี้นะก็ถือว่าเป็นหัวเก๋งอีกรุ่นหนึ่งจากทาง herpa ที่ทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น detail แล้วก็ชิ้นส่วนการประกอบนะถือว่าโอเคเลยให้ผ่านนะครับสำหรับหัวเก๋งรุ่นนี้ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะสำหรับหัวเก๋ง Scania จากทาง herpa ครับยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ